ครับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญ25 สตางค์นะครับดูแค่เพียงปีพศนะครับนะฮะ ให้ราคาถึง 6,000 บาทนะครับ ก่อนอื่นนะก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาอัปเดตรายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับก็มี EP 285 286 287 288 289 290 291 292 293 294 295 และ 296 นะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะครับยังทำการเปิดรับซื้ออยู่นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับสงสัยอย่างไรนะครับเข้าไปเปิดทวนดูตามรายการที่บอกไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับและไม่เสียโอกาสกันนะครับเผื่อทางช่องของเราปิดเป็นบางรายการนะครับ จะได้ไม่มาเสียความรู้สึกกันทีหลังนะครับ นะฮะ ครับและรบกวน FC นะครับ ทุกท่านนะครับ กรุณานะครับดูคลิปกันให้จบก่อนนะครับ นะว่าทางช่องของเรานะครับ ประกาศรับซื้อเหรียญปีพศอะไร มีลักษณะแบบไหนหรือเปล่านะครับ แล้วก็ส่งรูปมาประเมินราคากันนะครับ ครับมาดูช่วงแนะนำวันนี้นะครับให้ความรู้กันก่อนนะครับกับ FC มือใหม่นะครับ นะฮะก่อนเก็บสะสมนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับเหรียญ1บาทรัชกาลที่9นะครับ ที่มีลักษณะปั๊มซ้ำนะครับ นะ เนื่องเกิดจากการผิดพลาดจากการผลิตนะครับ นะ ลักษณะเหรียญแบบนี้นะครับ นะ ในกลุ่มนักสะสมนะครับนิยมเล่นหานะฮะและเก็บสะสมกันนะครับ นะครับ นี่คือด้านหน้านะครับนะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับของเหรียญ1บาทนะครับที่มีลักษณะปั๊มซ้ำนะครับ เห็นไหมครับลักษณะเหรียญที่มีการปั๊มซ้ำนะครับ นะดูตามภาพเลยนะครับ นะ จะมีเจดีนะครับมีเลข1ซ้อนนะครับคำบอกว่าประเทศไทยซ้อนพศซ้อนนะครับเห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นะนิยมเก็บสะสมกันนะครับ ในกลุ่มนักสะสมเหรียญ นะครับและธนบัตรนะ ที่หายากนะครับ และมีราคาเล่นหานะครับมีราคาเล่นหานะครับ ผมจึงมาแนะนำนะฮะให้ความรู้กับพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับ ก่อนเก็บสะสมนะครับ นะจะได้เรียนรู้กันนะครับ นะเก็บแบบไหนมีราคาเก็บแบบไหนไม่มีราคานะครับจะได้ไม่มาเสียเวลากันนะครับ นะฮะ ครับเดี๋ยวเรา ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นะเหรียญแรกเลยนะครับที่เรามาประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ ดูแค่เพียงปีพศนะครับ นี่คือด้านหน้าของเหรียญ25 สตางค์นะครับ25 สตางค์ รัชกาลที่9นะครับ นะครับด้านหน้าก็เป็นพระบรมรูปนะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่9นะครับ นะฮะ เหรียญนี้นะครับปีพศนี้นะครับ เราให้ราคานะครับ สูงถึง 6,000 บาทนะครับสูงถึง 6,000 บาทนะครับ นะฮะ มีลักษณะมีปีเป็นปีพศอะไรนะครับเป็นปีพศอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะฮะด้านหลังนะครับ นะฮะ ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากนะครับ FC นะครับทุกท่านเลยนะครับกรุณาดูคลิปกันให้จบก่อนนะครับ ผมเน้นย้ำเลยนะครับ ครับมาดูด้านหลังกันนะครับปีพศอะไรครับ นั่นก็คือปีพศ 2542 นะครับ นะปีพศ 2542 นะครับ เราให้ราคาสูงถึง 6,000 บาทนะครับ ถ้าอยู่ในแผงแพ็คนะครับถ้าอยู่ในแผงแพ็คนะครับ นะแผงแพ็คแผงชุดนะครับ รับไปเลยนะครับ 6,000 บาทนะครับสภาพสวยๆอาจจะถึง 8,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ครบนะฮะ ถ้าเป็นเหรียญตัวเปล่าเหรียญเดียวแบบนี้นะครับ ราคาขั้นต่ำนะครับเราซื้อเข้าตั้งแต่ 2,000 ขึ้นไปนะครับตั้งแต่ 2,000 บาทขึ้นไปนะครับ นะขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญนะครับ นะ ถ้าเป็นเหรียญเดียวแบบนี้นะครับเราให้ราคาขั้นต่ำตั้งแต่ 2,000 บาทขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นเหรียญแพ็คมาครบชุดนะครับ นะมีเหรียญประจำปีนะครับ นะ อยู่ในแพ็คห่อหุ้ม นะอุปกรณ์ครบถ้วนนะครับ เราให้ราคา 6,000 นะครับ นะฮะให้ราคา 6,000 บาท นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับ มีนะครับ นะสนใจนะครับ จะติดต่อขายนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ ทาง Line ID ของเรานะครับ Line ID ของเรานะครับให้ไว้ในคลิปนะของทุกช่วงนะครับ สังเกตด้าน ง่ายๆนะครับสังเกตได้ง่ายๆก็คือด้านล่างเห็นไหมครับเห็นซ้ายมือไหมครับ นะนั่นคือ ID Line ของเรานะครับ ครับมาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ มาดูอีกหนึ่งเหรียญที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ เป็นเหรียญ25 สตางค์เช่นกันนะครับ เป็นเหรียญ25 สตางค์เช่นกัน เหรียญนี้นะครับมาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็คือพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเช่นกันนะครับ นะซ้ายมือนะครับ บอกพระนามพระองค์ท่านนะครับ นะ ขวามือนะครับบอกรัชกาลนะครับ นะ เหรียญนี้นะครับ เราให้ราคา 6,000 บาทเช่นกันนะครับมาดูด้านหลังนะครับปีพศอะไร นั่นก็คือปีพศ 2544 นะครับ 44 นะครับ ถ้าเป็นเหรียญเดียวนะครับเหรียญเดียวนะครับ ไม่ได้บรรจุอยู่ในแพ็ครวมเหรียญชุดนะครับ เราให้ราคา 2,000 บาทขึ้นไปเช่นกันนะครับ นะ ถ้าเป็นเหรียญชุดนะครับมีอุปกรณ์ห่อหุ้มนะครับ นะฮะ ครบถ้วนนะครับ เราให้ราคา 6,000 บาทนะครับ นะให้ราคา 6,000 บาท สภาพสวยๆอุปกรณ์ครบอาจจะถึง 8,000 บาทนะครับอยู่ที่ตกลงกันนะครับ นะ แล้วก็ต้องขอฝากนะครับ FC นะครับบางท่านนะครับ บอกว่าทางช่องทางร้านของเรานะครับให้ราคาต่ำไปนะครับ ผมก็เคยบอกหลายหนแล้วนะครับนะการซื้อการขายนะครับอยู่ที่ความพึงพอใจนะของคนทั้งสองฝ่ายนะครับ นะ ตรงไหน ท่านสามารถขายได้แพงกว่านะครับ นะเราก็ยินดีให้ท่านไปขายตรงนั้นนะครับ นะครับ ครับ สรุปว่า เรารับซื้อนะครับตามคลิปนี้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับจงประสบโชคดีมีความสุขนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัว สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ